สวัสดีครับทุกคนเห็นเรียกร้องมากันเยอะนะทุกคนนี่เลย TowerofHell จะเล่นให้ดูเลยทุกคนว่าความย่อยยับจะเป็นขนาดไหนโอ้โหโคตรยากอึ๊บอึ๊บนี่ปากัวแบบระดับยากเลยนะผมว่านะเอ้ยโอ้โหหัวร้อนแน่ตานี้น่าจะมีหัวร้อนนะครับฮึบฮึบเฮ้ยมันไม่ถึงอ่ะ6 นาทีผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนถึงก่อนแน่นอนเลยเนี่ยฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บฮึบนี่แบบนี้มีความยากระดับหนึ่งเลยนะทุกคนคือมันไม่มีจุด save มันไม่มีจุด save ไงคือมันไม่มีจุด save ไงเดี๋ยวเอาไม่ทำเนี่ยล่วงเฉยเลยโอ้ยคนเพียบเลยอึ๊บอึ๊บไปก่อนเลยหนุ่มเดี๋ยวมันเอียงไปก่อนไปก่อนให้ไปก่อนเลยเดี๋ยวมันเอียงไม่มั่นใจซะเลยนี่ผ่านแล้วเอ้าเฮ้ยมันได้หายโอ้มันคุณเอ้ยเอาอันนี้ต้องแข่งกับเวลานะทุกคนไปหน่อยไปหน่อยปึ๊บเอาฟูได้คูณ2ได้ลุยให้ดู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 ไปเลยไปเลยครับผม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 นี่คืออะไรอ่ะอ้าวทำไมอ่ะพอกันทีกับด่านเมื่อกี้ครับมาเจอด่านใหม่กันดีกว่าจะรอดกันไหมไปโหแค่มาถึงก็ช็อกแล้วเนี่ยอ้าวมองไม่เห็นแล้วทำไมไม่ไปฝั่งนี้ก็ได้ เหมือนกันทางไหนก็เหมือนกันตอนนี้ไม่โดนใช่ไหมมันมีความเสียวเล่น safe ครับ play safe ครับผมปุ๊บบับปุ๊บบับเขาให้ เฮ้ยเกือบร่วง เฮ้ยมีคนเพิ่มเวลาด้วยอ่ะคือกะจะเล่นให้ถึงสุดยอดเลยใช่ไหม ติดหัวแน่ๆเลยตานี้ เฮ้ยรอดเว้ย ว่ะเขาไปก่อน เขาไปก่อน เราเดินได้เหรอ เราเดินได้เหรอ โดดดีกว่า เพื่อความไม่เสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ โอ้มีคนเก่งมากเลยเนี่ย เอ้ยเขาล่วงไปแล้ว เล่นแบบ play safe นะครับทุกคน ก็คือ เอาไปสิ รอยังอ่ะอ๋อรอหัวแตก หัวจะกระแทกแล้วเนี่ย ความอันตรายสูง ความอันตรายสูงมาก เฮ้ย คือตอนนี้ผมอยู่กับคนที่สูงสุด3คนนะทุกคนไม่รู้ว่าจะ เรียบร้อยหรือเปล่า เขาเข้าไปแล้วผมเข้าไปด้วย <laughs> ใจเย็นๆไอ้หนู ฮึบฮึบ อยู่ตรงกลาง เสียวครับผม ว้าวรอดแล้ว โอ้โห โอ้โห อุ้ยอะไรเนี่ย แล้วยิ่งกระโดดสูงด้วยตอนนี้บินได้เลยครับผม นี่ต้องกระโดดก่อนแล้วก็ค่อยไปเด้อ นี่ทีเดียวได้เลยนะมันจะ เร็วกว่ามั้งนะ เฮ้ย ถึงเหรอเอาตามนี้ก็ตามดิ อย่า โคตรยากจากใจครับผม เอ้ยเกาะข้างเหรอ เออจริงๆนะ เกาะข้างไปดีกว่า อุ้ย โอ้ my god เราจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหม ซึ่งคือเขาถึงแล้วอะ แล้วผมก็อยู่ที่เดิมเลยนะ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ยากมากครับผม เข้าใจแล้วทำไมคนเขาถึงให้เล่นกันนะทุกคน ก็ ทรงก็ประมาณนี้แหละคือผมก็เล่นก็ทรงประมาณนี้แหละ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเราไปทับกันมองไม่เห็น เกือบ เอ้ยโอ้โห ชาวลา ชาวลา ไป เลยไปออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้าย จะล้มไหมนะ เฮ้ยร่วง คนจะหมดเวลาอีกแล้วเนี่ยทำไมอ่ะทำไมเขาเร่งจัง ลืมไป มันมีข้างบนอีกนี่นา ผมจะเอาตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะทุกคน เอาจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้ว เอาแบบไม่ล้อเล่น โห เอาจริงๆแล้วเอาแบบไม่ล้อเล่น โห ไหนๆก็เอาสักตาเหอะ อยากรู้ว่าข้างบนมันคืออะไรเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเลือกเองได้ด้วยนะ เอาที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมมันเริ่มเล็กลงอ่ะ เอา เน็ตหลุด โอเคทุกคนโอเคโอเคโอ้ย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมอาจจะมี EP 2 ถ้าคนดูเยอะนะครับผมโอเคก็ไปแล้วบ๊ายบาย เน็ตหลุด ท่าน